สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านผู้ให้การติดตามรับชมรับฟังกับช่องทางมหาแหม่งนะครับ สำหรับวันนี้เองนะครับผมแปลงนี้ก็ ที่เราทำการขึ้นน้ำ ทิ้งไว้ได้ สิบกว่าวันนะครับจำวันที่ชัดเจนไม่ได้นะครับผมก็หลังจากเก็บเกี่ยวทิ้งไว้ ทิ้งฟางเปล่าๆไว้นะฮะประมาณ สามสี่ วันแล้วก็เราก็ ดันน้ำขึ้นนะฮะแล้วก็แช่ทิ้งไว้เลยนะครับผมไม่ได้หยดไม่ได้ ใช้สารหมักแต่อย่างใดนะฮะ วันนี้ก็สิบกว่าวันครับสิบกว่าวันเราก็เอารถลงมาตีนะฮะเพื่อปั่นหมกฟางนะฮะ เราเราดูแล้วว่าฟางรู้สึกว่าจะ เปื่อยหน่อยๆนะครับเราก็เอารถลงมาตีปั่นเพื่อที่จะหมก ฟางลงไปในดินนะฮะ ตอนนี้เราต้องปล่อยน้ำน้อยนะครับ อ่าเราต้องปล่อยน้ำน้อยเพื่อที่จะให้ฟางนั้นหมกลงไปในดินนะฮะถ้าเกิดน้ำมากน้ำเยอะนะครับ มัน ฟางมันจะปริ้นนะฮะพอปริ้นไปปริ้นมาฟางมันก็จะลอยไปแล้วก็มันก็จะไม่หมกลงไปในดินนะฮะรอบนี้เจตนาของเราก็คือจะตีหมกลงไปเพื่อที่จะ หมักต่อไปหน่อยเพื่อให้ฟางมันเปื่อยแล้วก็ขาดยุ่ยนะครับผมเราก็จะทำการมาตี ซ้ำอีกรอบหนึ่งฮะเราก็จะทิ้งไว้ประมาณสักเจ็ดวันสิบวันนะครับดูที่อาการเนาะเราจะมาดูที่อาการว่าเออถ้าเจ็ดวันสิบวันแล้วมัน มันหมกได้มันเปื่อยดีแล้วนะครับผมเราก็จะทำการตีแล้วก็ทำการ ลูบปรับพื้นที่ ก่อนที่เราจะมาทำการหว่านไถในรุ่นนี้นะครับผมก็ ข้าวเนี่ยตอนนี้ที่ตั้งใจลงนะครับผมก็คือคงจะเป็นพันธุ์เดิมนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับผมก็คือแปดเก้าไก่ทองคำนะฮะแล้วก็ ในส่วนของ การดูแลบำรุงรักษานะครับผมก็คงจะใช้เป็นสูตรข้าวเบาที่เคยทำให้หลายๆคนหลายๆท่านได้ชมกันไปนะครับผมหากท่านใดจะลองเอาไปศึกษาปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับผมก็สามารถ ไปค้นหาได้ในหน้าช่องนะครับก็คือ สูตรข้าวเบานะครับผมเนาะสูตรทำข้าวเบา อ่าก็เอาเป็นวิธีการได้นะฮะตอนนี้เรื่องฟางนะฮะกลิ่นตอนนี้แรงมากนะครับเพราะว่า ฟางมันเริ่มเปื่อยเริ่มเน่านะครับผมมันก็จะกลิ่นแรงไปนิดนึงนะฮะแต่ก็เอาจริงๆมันก็ส่ง คือคนบ้านใกล้เขาก็บ่นแหละนะฮะว่ามันเหม็นเนาะ ก็ก็ต้องยอมรับนะครับเพราะว่าวิธีการจัดการแบบนี้นะฮะมันก็ต้องมี อ่าเรื่องดีเรื่องเสียที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมแต่ยังไงก็ดีนะครับผมนะเราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการตาม ความเหมาะสมและหรือวิธีการจัดการตามที่ เราสามารถทำได้นะครับผมเราไม่ไปขัดแย้งใดๆแต่ว่าเราก็จะปรับเปลี่ยนไปตาม สิ่งที่ หลายๆคนเห็นชอบว่าเอ้ยมันต้องทำแบบนี้อะไรเงี้ยครับผมเราก็ต้องทำไปนะครับผมวิธีการเกษตรเนาะชาวไร่ชาวนานะฮะการทำนาทำไร่ก็เป็นอีก ศาสตร์และศิลป์หนึ่งนะครับผมที่เราต้องมีการจัดการอย่างดีถ้าเกิดว่าไม่มีการวางแผนไม่มีการจัดการนะครับผมด้วยต้นทุนตอนนี้ที่เพิ่มขึ้นทั้งปัจจัยการผลิตทุกด้านนะครับผมและหรือ ต้นทุนในเรื่องของการบริหารจัดการมันเพิ่มขึ้นนะฮะแต่สวนทางกันกับราคาผลผลิตที่มันลดต่ำลงเราต้องอยู่ให้ได้ครับผมเราต้องบริหารจัดการและอยู่ให้ได้นะครับผมเอาเป็นว่า รอบนี้ท่านใดที่ ทำนาอยู่นะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผม ส่วนราคาการขายผลผลิตรอบนี้ไม่รู้ว่าจะถูกกว่าเดิมหรือว่าจะ ดีขึ้นนะฮะเราก็ยังไม่สามารถคาดเดาได้แต่เราสามารถ ทำให้ผลผลิตของเรานั้นได้เต็มไร่เต็มนาก็คงจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับผมเนาะผิดถูกว่ากันครับผมวันนี้ก็เอามาพูดคุยกันนะฮะหากท่านใดมี ส่วนเติมส่วนเสริมตรงไหนนะครับผมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมอยากรู้ตรงไหนอยากให้พูดคุยตรงไหนหรืออยากจะเอาประสบการณ์ไหนมาแชร์นะครับผมก็เรียนเชิญได้นะครับผมสำหรับผมเองก็คอยดูหลายๆช่องทางนะครับผมหากมีคำถามสงสัยอยาก พูดคุยเป็นการส่วนตัวอย่างนี้นะครับผมก็เข้าไปกดติดตามเพจเกษตรกรบ้านนอกบอกเล่าชาวเกษตรนะครับผมสามารถส่งแชทส่งคอมเมนต์ต่างๆเข้ามาได้พูดคุยกันได้นะครับผมวันนี้ก็คงจะ พูดถึงประเด็นการหมักตีนะฮะแค่นี้นะครับผมรอบหน้ามีประเด็นอื่นใดเดี๋ยวผมจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านนั้นได้รับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้มหาแหม่งต้องขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ